สวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่ห้า ห้ากันยายนนะฮะนี่ขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะขึ้นมาเก็บโต๊ะเก็บอะไรข้างบนเพราะว่าเมื่อกี้ลูกค้าเยอะนะฮะลูกค้าขึ้นมาถึงชั้นสองเลยนะฮะขึ้นมาสามโต๊ะเก็บอะไรเรียบร้อยผมก็ขึ้นมาเช็ดโต๊ะเรียบร้อยแล้วฮะเก็บอะไรไปเรียบร้อยเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าหมดแล้วตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วเออตอนตอนเที่ยงเนี่ยลูกค้าจะเยอะนะถ้าเกิดนักศึกษาอยู่มอนะ <laughs> เออก็นั่นแหละนี่ก็เดี๋ยวขึ้นมาขึ้นแอร์แล้วก็เดี๋ยวถ่ายสักหน่อยนะเพราะว่าปกติผมจะเริ่มถ่ายแค่ตอนมืดนะฮะเพราะว่า ก็ตอนทำงานมันไม่มีให้มันไม่มีอะไรให้ถ่ายฮะนี่ขึ้นมามันแตกต่างจากคนอื่นก็ถ่ายนิดนึงนะฮะแต่นั่นผมลงละไปทำงานต่อข้างล่างก็ไม่ค่อยมีลูกค้าแล้วล่ะตอนนี้เพราะว่ามันก็อย่างที่บอกบ่ายโมงแล้วเนาะแต่นั่นแหละฮะทำงานต่อก่อน
ไม่ไม่สักเขาเรียนห้าหกปี เนี่ยเจพอเพื่อนจบบล็อกเนี่ย เนี่ยเราไปลงบล็อกอีกแล้ว รู้จัก พี ดี พี เอ เปล่า รู้จัก พี ดี พี เอ เปล่าบำบู
เออ
ฮะ
ไม่ชอบ
เนี่ยมากนะ
สวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่ห้ากันยายนนะฮะใช่ไหม เออใช่แหละห้ากันยายนนะฮะวันนี้ก็ เอออย่างที่เห็นนะฮะกิจไกรกุลมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนะฮะเออมันมันมันยังมีเรียนกันอยู่ไงเออมันยังไม่จบกันนะสองคนนั้นนะเออก็ปกติมันก็มาเรียนแหละไอ้กิจก็วันนี้ก็เลยเข้ามากินก๋วยเตี๋ยวนะฮะจริงมันก็ แบบไอ้กิจอ่ะมันมันมัน มันเรียนจบปีสี่ไปแล้วใช่ไหมแต่ว่ามัน มันยังต้องเรียนอีกหนึ่งวิชานะฮะก็เทอมนี้ก็นั่นแหละมันหนึ่งวิชาเนี่ยไอ้วิชาที่มันจะเรียนเนี่ยมันมีเรียนวันอังคารวันพุธกับวันพฤหัสใช่ไหมมันก็เลย ช่วงอังคารพุธพฤหัสเนี่ยมันก็เลยมานอนที่นครปฐมก่อนแต่ว่าก็นอนที่ห้องเก่าไม่ได้ไงก็ห้องนั้นคืนแล้วนะฮะก็เลยอ่าเนี่ยมานอนกับเพื่อนอีกคนนึงนะฮะก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนอีกคนนึงมันก็อยู่ที่ไอ้ หอข้างหลังเนี่ยหอข้างหลังในหอเรียกเรียกอะไรนะ บัวแสงจันทร์ข้างหลังเนี่ยนะฮะก็ นั่นแหละเออก็ มันก็เลยเข้ามากินฮะแต่เอาจริงๆมันก็มันก็อยู่มันก็มันก็มาอยู่ที่นี่ทุกอาทิตย์นะผมผมก็ไม่รู้ไอ้ถ้าแม่งแม่งไม่เคยเข้ามาเลยสงสัย สงสัยสงสัยก็สงสัยกินอย่างอื่นกันนะฮะแต่นั่นแหละเออก็วันนี้ก็ได้เจอกันแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจอกิจตั้งแต่เดือนมีนาแล้วนะตั้งแต่วันที่ไปถ่ายรูปกับพวกไอ้แทนนะเออก็เจออีกก็ดีนะฮะเออ <laughs> เออก็มันก็นั่งนั่งกินอะไรกันผมก็นั่งก็ยืนคุยอะไรกันเนี่ยมันยืนยืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์แล้วก็คุยอะไรกันมันตอนนี้มันกินกันนะฮะก็นั่นแหละไม่ได้เจอกันนานแล้วก็เจออีกทีหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะฮะแต่นั่นแหละฮะ เออผมปิดคลิปอะไรแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรละแหละนอกจากนั้นผมก็ทำงานทำงานต่อไปสะสมสแตมป์ต่อไปนะฮะไปเซเว่นก็ซื้อ ซื้อ ข้าวพิษแลคโตมานะเพราะว่าซื้อกับสองกระป๋องมันได้สแตมป์สามบาทสองดวงนะฮะก็ซื้อมาแล้วก็แปะแปะไปเรียบร้อยนะฮะเออก็เก็บไปเรื่อยๆนะฮะว่ามันหมดเขตประมาณสิ้นเดือนพฤศจิกายนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ากูจะเก็บไปได้กี่สแตมป์นะฮะกูจะเก็บไปได้เท่าไหร่คือได้ราคาเท่าไหร่แล้วกูจะเอาไปแลกอะไรได้นะฮะก็เอาไว้ดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วแหละ เดี๋ยวกูไปกินละถ้าไงไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีค่ะ